โอเคครับยายาต้นฟูดยาต้นฟูดพายเพิรลพายเพิร์ลโคโคนัทโคโคนัทนมงโก้มงโก้โทแอปเปิ้ลโทแอปเปิ้ลออเรนจ์ออเรนจ์พีชพีชฟอร์จัลเมลอนฟอเ์อัลเมลอนเออไม่ต้องบอกเขาดิเโคซิมอนแล้วก็ทับอ่า Penelo. Kiwi. Kiwi. Rocket. Rocket. Cherry. Cherry. Pear. Pear. Pomelo. Pomelo. Raspberry. Raspberry. Papaya. Papaya. Banana. Banana. Pomegranate. Pomegranate. Grape. Grape. Durian. Durian. Locust. Locust. เชอร์รี่เชอร์รี่เดอีิชสตรอวเบอร์รี่สตรอเบอร์รี่ลรลรูเบอร์รี่เบมือให้น่นหน่อยมือน่นน่อยดิ